ประสบความสำหรับความรับผิดชอบต่อสังคม เครือเจริญโภคภัณฑ์จึงให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ครอบครัว และบุคคลผู้โรงพยาบาลสงขลานครินทร์โรงพยาบาลกลุ่มธุรกิจของเครือเจริญโภคภัณฑ์ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เป็นลำดับต่อไปขอกราบการในวันนี้ คาดว่าจะ
พนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนของเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมกันบริจาคโลหิตผ่านเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนเชิญท่านทั้งหลายนะบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์นั้นทั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ บริษัทเครือชาวหาดใหญ่มาเป็นเวลานับสิบสิบปี การช่วยเหลือคนยากคนจน บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์
กล่องโฟมนะคะให้กับทุกท่าน สองสาม
สมองของคนเราเนี่ยมีสองซีกนะคะคือซีกซ้ายเขียน ทีนี้ในการตรวจเนี่ยเราก็ต้องดูว่า
เก็บภาพเดี๋ยวจะไปเอาเอาน้ำเก็บก่อนไหม อ๋อใช่ใช่ ดีพอดีมีเราแรงจูงใจ
ขอบคุณมากนะครับ
ไปนะ